แต่มึงก็รู้ไอ้ประเทศเนี่ยร่วมมือกันไม่ได้
ก็ยังใช้ AI อยู่
ก็ใช้ดิไอ้มึงจะไปเขียนเองทำไม
หน้าอย่างนี้พี่ต้อมมอง character ต้องหมดนะเนี่ยพี่พิกกี้เนี่ย
ไม่ใช่คนดีเท่าไหร่ ทุกที่แม่งจัดเทศกาลฤดูหนาวไอ้ทำไมมึงไม่จัดเทศกาลฤดูฝน
เออ
ฝนเป็นอะไรอ่ะ
จิ๊กโก๋กิโลเดียว we ride we never slow Fast life กูไม่ low
สนับสนุนโดย 5X Thailand JMC ยางยนต์ เซียคาแคร์ ตลาดชิคการ์เด้น สปอร์ตนาวปิ่นเกล้า วาลิโนทรายไทยแลนด์
เอาละครับแล้วตอนนี้ครับเราอยู่กันที่วราบุระรีสอร์ทครับซึ่งเป็นสถานที่พักของคนที่มีไลฟ์สไตล์แบบเก๋ๆดูดีมีสไตล์ฮะแล้ววันนี้
เรียกว่าคน taste ดีเขาจะมาพักที่นี่
คน taste ดี แล้วเราก็เจอคนที่ taste ดีหนึ่งคนครับสวัสดีครับพี่ต้อมยุทธเลิศครับสวัสดีครับโอ้
ครับพี่ต้อม
นี่เป็นโอ้โหผู้กำกับนะฮะภาพยนตร์ดังๆหลายเรื่องไม่ว่าจะเป็น
ครับผม
มีนาคมนะฮะ
กุมภาพันธ์ ดูแผ่นตะวันนาออก
<laughs> ใช่บุปผาลาตาย
ลาตี
ลา
โอ้นี่ฮะวันนี้
ยิงมาเรื่อยๆมึงยิงมาเรื่อยๆ
พี่ต้อมนิดนึงพี่ต้อมเคยแบบมารายการไหนแล้วแบบตบคนสัมภาษณ์อย่างเงี้ย
อ๋อตกมาตลอดนะ ระวังตัวหน่อย
ระวังตัวหน่อยโอ้
ขี้โมโหด้วยไอ้เหี้ย
ขี้โมโหด้วยได้เหรอพี่ต้อมเพิ่งเดินทางมาถึงเลยพี่ก่อนทำไมถึงมาเที่ยวที่เกาะช้างครับวันนี้
ใช่ พี่ไม่ได้มาเที่ยวพี่ซื้อที่ไว้ที่นี่อยู่แล้วแล้วก็จะมาเรื่อยๆมาดูที่แต่ว่าที่มันยังไม่ได้สร้างบ้านก็เลย
คือเป็นที่เปล่าๆแล้วทำไมถึงเลือกที่เกาะช้างพี่
ที่เปล่าๆที่เปล่าๆดูมาหลายที่แล้ว
ครับ
ตั้งแต่โควิด
ครับ
พอโควิดเนี่ยไปเช็คดูดีๆเกาะช้างแม่งเป็นเกาะเดียวที่ไอสัตว์แม่งไม่เดือดร้อนแม่งออกไปหาปลาแล้วมันไม่
อ่า
คือทะเลมันอยู่แค่นี้ไง แล้วมันก็ใกล้ฝั่งแต่ขณะเดียวกันอาหารมันก็ครบเขาเรียกอุทยานนะแม่ง
ครับ
80% มันไม่เหลือป่าบนเกาะแบบนี้ภูเก็ตสมุยไอสัตว์
ครับ
ครับ
ไม่เหลือแล้ว
อ่า
แล้วป่ามันจะหมดลงทุกวันเกาะช้างเป็นเดียวที่เป็นอุทยาน 80%
อ๋อ
เวลาคุณซื้อที่บนเกาะช้างคุณไม่ได้ที่บนเกาะช้างเนี่ยคุณได้อุทยานมาด้วย
โอ้
ได้อากาศ มาด้วย แล้วก็เขาบอกว่าแหล่งเนี้ยมันเป็นแหล่งที่แม่งไม่เคยมีภัยธรรมชาติใหญ่โตอ่ะ
ครับ
ไอ้เหี้ยสึนามิแม่งก็โดนที่ภูเก็ตโดนที่
ครับ
ไม่เข้ามาถึงนี่
เหี้ยไม่เคยถึง
โดยเฉพาะช่วงนี้ใช่ไหมพี่ต้อมที่เห็นว่ามันมีมรสุมเข้า
ก็ ไอ้เหี้ยมีมรสุมแล้วเข้ามันเข้าก็เข้าเท่านี้
ครับ
ไอ้เหี้ยไม่ได้ระแคะระคายเหี้ยอะไรแหละ แต่มึงลองไปเกาะเต่าดิพี่มีที่ที่เกาะเต่าเหมือนกัน
มีด้วยเหมือนกันพี่
ไอ้สัตว์มรสุมเข้าไอ้เหี้ยเรือรบมันยังจะล่มเอา ใช่ไหมคือ
อ่า
พี่ก็ดูมาหลายที่เพราะพี่ซื้อที่ไปหลายที่แล้วก็เอาเนี้ยพี่ก็เลยซื้อที่ไว้พี่ซื้อไว้2แปลงแปลงเกือบไร่กว่าเพื่อจะทำบ้านเวลาแม่งเกิด
ครับ
แบบโควิดเนี่ย
อ่า
แล้วก็ตอนนี้เกิดสงคราม
ครับ
ถ้าเกิดสงคราม
อ่า
นิวเคลียร์ไอ้เหี้ยอยู่ที่เนี่ยได้เพราะแม่งป่าแม่งจะกรองอะไร
อ่า
รังสีอะไรพวกนี้
เออ
เออก็เป็นแนวคิดที่น่าสนใจนะ
ครับ
ดีกว่าเอาเงินไปทุ่มซื้อหมู่บ้านแพงๆอยู่
ใช่
สูดลมพันรถ
แล้วก็หลังจากซื้อที่แล้วก็ทำหนัง
ครับ อ่า
ไหนๆกูซื้อที่แล้วทำหนังกูก็ทำหนังที่เกาะนี่แหละ
เอา
คือไม่ต้องไปไหน
นั่นแสดงว่าเร็วๆนี้จะมีหนังที่ถ่ายที่เกาะช้าง
ใช่ใช่
โอ้โห
น่า เขาเรียกเป็นหนังทุนนอกนะ
ครับ
ครับ
หนังภาษาอังกฤษ
อ่า
อ๋อ
ไม่ใช่หนังภาษาไทยไม่ใช่หนังไทยอ่ะ
ครับ
อ่า
เราข้ามไปเลย
อ่า
ในขณะเขาเรียกว่าโลกแม่งก้าวมาหาเราอ่ะเราก็ออกไปหาแม่ง
อ่าอย่างนี้พี่พอจะมีนักแสดงที่แบบอยู่ในใจอะไรเงี้ยพี่มี
มี หมดแล้ว
ลา
ล็อกไว้หมดแล้ว
พี่พอจะแบบสองคนอย่างผมก็พอ can smoke English ได้นิดหน่อย
อ๋อมีเลยบทจิ๊กโก๋โดนยิง
อ่าแต่ตอบว่า
<laughs> เข้ากับรายการผมจิ๊กโก๋กิโลเดียว
ใช่
จิ๊กโก๋
ก็อย่างดีพี่
พวกพูดจาหมาไม่แดกนี่ก็โดนยิงแม่
<laughs> ไม่ได้มาแบบพี่โหน่งแบบแป๊บเดียวแล้วตายอะไรเงี้ยไม่เอา
นี่ภาคสองไม่ได้พูด กูยังตายอีกเหรอ
อันนี้ที่พี่ต้อมพูดนี่คือในบทหรือในใจคิดนะฮะ
แค่ในใจ ผมคิดบทให้สดๆขึ้นอยู่กับพฤติกรรมตอนนี้พูดจา
อ๋อ
ครับ
เข้าหูก็ได้บทดี ไม่เข้าหูก็ได้ อะไรไป
ช่วงนี้ช่วงมรสุมทำไมพี่ถึงเลือกมา ช่วงนี้พี่
ทุกคนมองว่า low season คือช่วงหน้าฝน
ครับ
อ่า
มึงคิดอีกแบบหนึ่งเด็กนี่คือ high season การเที่ยวทะเลหน้าฝนเนี่ย อากาศมันดี
เออใช่
ชุ่มฉ่ำ
ครับ
แล้วฝนที่เนี่ยมันตากได้แม่งไม่ใช่เหมือนฝนเมืองนอกนี่ไอสัตว์เย็นมึงลงน้ำไม่ได้
อ่าเออ
ที่นี่ฝนตกมึงก็ยังเล่นน้ำได้แม่งอาจจะแรงนิดหน่อย
ครับ
พี่ไม่รู้นะพี่บอกเฮ้ยกูไม่ได้มองเป็น low season กูชอบเนี่ยอากาศเย็น
อ่า
ใช่หรือเปล่า
จริง
แล้วแม่งเขียวอ่ะ 80% เป็นป่าแล้วแม่งเจอไอฝน
หมอกอยู่ข้างบนด้วย
บางทีพี่ก็สงสัยทำไมไม่เกาะช้างแม่งไม่จัดเทศกาลไอ้ทุกที่แม่งจัดเทศกาลฤดูหนาวไอ้ทำไมมึงไม่จัดเทศกาลฤดูฝน
เออ
ฝนเป็นอะไรอ่ะ มึงมองฝนเป็นอะไรอ่ะ ทำไมมึงไม่มองเป็นไอ้
เออ เออ
คอนเสิร์ตแบบวูดสต็อกหาเหวไอ้ที่มึงก็เล่น
อ่
เออ
โคลนน่ะ
เออเอาให้มันเละไปเลย
แล้วสงกรานต์ไอ้มึงมีแค่3 วันมึงเล่นกันตัวเปียกกัน
ใช่
เออถูกต้อง
ตายห่า ดูคอนเสิร์ตตอนตัวเปียกอะไรมาไอ้เทศพี่เคยบอกว่าเข้าฤดูฝนทำไมมึงไม่จัดเทศกาลดนตรีฤดูฝนน่ะ
อ่า
เออ
พวกนักดนตรีแม่งตกงานเพราะหน้าฝนแม่งตกไม่ต้องไอ้เปิดเล่นเลย
เหมือนเล่นเลย
ใช่ไงคนดูแม่งก็ใส่ชุดว่ายน้ำเล่น
เออแต่พี่ต้องพูดถูกสงกรานต์ยังเล่นกันเลย
ไอ้สงกรานต์มึงเล่นฝน
เออ
ไม่มีน้ำเล่นแต่พอมีน้ำมึงไม่เล่น
เออ
กูไม่เข้าใจ
เอ
แล้วแม่งมองเป็น
อ
low season ไอ้ ยี่แล้วแม่งฝนนี่แม่งฝน8แดด4อะไรไม่รู้นะไอ้ยี่8 แล้วม
เออ
เออครับ
ึงมองแสดงว่า8 เดือน8 วันแม่งเป็น low season ไอ้ ก็ชิบหายเลย
เออ
เออ
แล้วมึงไม่เปลี่ยนความคิดนี้มึงก็ชิบหายอย่างเดียว
เออเออเออ
ไอ้ประเทศที่แม่งไม่มีฝนคืออะไรเพราะว่าพวกซาอุพวก
อ่า
ตะวันออกกลาง
เออเออใช่พี่
ขายฝนแม่งดิ
เออ
เออ
ขายป่าแม่งดิ
เออ
พอ low season แม่งก็โอ้ฝนตกกลัว
อ่า
ไม่บอกเลยว่าเหี้ยอย่าไปเล่นกลางฝนเนี่ยเดี๋ยวเป็นหวัด
เออเออ
ตอนมึงว่ายน้ำไอ้พอฝนตกแม่งขึ้น
ไอ เออ
เหี้ย อะไรวะเนี่ย
เออไอพอเวลาฝนไม่ตกมึงเสือกไปเล่นน้ำกัน
อ่าเดี๋ยวเปียกเดี๋ยวเปียก
แม่งไอ้เหี้ยประเทศเหี้ยเนี่ยชิบหายเพราะความเชื่อแบบเนี้ย
เอ
เออ
เปลี่ยนได้แล้ว
อ อ่า
เออแล้วพูดถึง
กูพูดแรงไปไหม
ไม่แรงพี่ดีเลยสำหรับรายการจริงของเลย
ดีครับแบบนี้ชอบฮะ
ใช่ฮะพูดถึงนิดนึงฮะสำหรับเกาะช้างพี่มองว่าถ้าพี่เป็นคนสายทำหนังทำอะไรเทศกาลอะไรถ้ามีโอกาสอยากจัดบนเกาะช้างอยากทำอะไรบ้างพี่มี
น้องกูเคยมาพูดกับน้องแล้วบอกกูจะจัดเทศกาลฤดูฝน
ก็คือที่ฤดูกาลฤดูฝนที่พี่บอก
ใช่ดนตรีฤดูฝนอันนี้จะเป็นที่แรก
อ่า
แต่ท่องเที่ยวยังไม่เคลียร์กับกูเนี่ยกูยังไม่มีเวลานะ
อ่า
เขาอาจจะไม่อยากคุยกับกูหรือว่าอะไรก็ได้ แม่งคือเข้าใจป่ะ
เข้าใจ
เทศกาลฤดูฝน
เออ
จัดไม่ได้เหรอไอ้พอเป็นฤดูฝนแม่งหนีออกจากเกาะกันหมด
อ่า
พ่อมึงแล้วมึงจะทำมาหาแดกอะไรมึงจัดไปเลยเทศกาลฤดูฝนดนตรีกลางสายฝน
เออ
อ่า
ใส่ชุดว่ายน้ำมา
เออ เออ
ที่เกาะช้างเนี่ยมันเหมาะมากเพราะว่าเรือเฟอร์รี่อ่ะ
เทศกาลฤดูฝนนี่คือสิ่งที่พี่จะทำ
เออ
คือเป็นดนตรี
ก็มึงเล่นดนตรีอะไรได้แต่มึงเล่นกลางสายฝน
อ่า
คราวนี้มันจะอะไรป่ะคนมา
ครับ
ไหนฝนไม่ตกเลย
อ่า
แม่งจะกลับกันนะ
ต้องเอาโพเดียม
พอมาพอคนมาอยากเทศกาลแต่ถามนี่พี่ต้อมทำหนังไม่คิดจะทำหนังเทศกาลหนังบนเกาะอะไรอย่างเงี้ยบ้าง
ไอ้เหี้ย มึงอาจจะต้องมาฉีดน้ำ นี่เคยคุยกันแล้วเทศกาลหนังผีเทศกาลหนังหาเหวอะไรก็ได้บนเกาะนี้มันมีคอนเซ็ปต์
อ่า
เทศกาลหนังอะไรสักอย่างแต่ว่ากูก็ไม่สามารถทำอะไรทุกอย่างได้ในเวลาเดียวกัน
ครับครับครับ
คือพอพี่โฟกัสในการทำหนัง
อ่า
พี่ก็เอาหนังของพี่บนเกาะเนี้ยเทศกาลหนังกลางแปลงบนริมหาดไง
ครับ
นี่ออกมาแค่นั้นเองแต่ปัญหาแม่งไม่ได้อยู่กับว่ามีเทศกาลนะหรอกปัญหาก็อยู่ที่ว่าหนังที่จะเอามาฉายอ่ะคนสมัยเนี้ยแม่ง มันแบ่งกรุ๊ปแบ่งเหล่ากันแบบเราต้องให้สังคมมัน set up เป็นมาตรฐานเดียวกันก่อน
อ่า
ตอนนี้แม่งมันแยกกลุ่ม LGBT
อ่า
อ่า
กลุ่มชายกลุ่มพระ
ชั่วมึงด้วยเหรอพี่
นี่ แล้วกลุ่มเณรกลุ่ม อะไรนี่แม่งเต็มไปหมดมันแยกกันเป็นกลุ่มมันแตกกระจายกันไปหมด
โอ้ เออเออ เออเออ
กลุ่มเหลืองกลุ่มแดงกลุ่มสลิมกลุ่ม
อ่า
เต็มไปหมด
ครับ
รวมกันไม่ได้
อืม
ตรงนี้ไม่ได้เพราะนั้นเวลามันรวมอะไรก็ได้เวลามันจะจัดอะไรบางอย่างมันจะไม่สามารถกรุ๊ปได้เหมือนสมัยก่อน
ครับ
สื่อมันไม่ได้กว้างขนาดนี้ความเป็นปัจเจกบุคคลมันไม่ได้เนี่ยเพราะฉะนั้นเวลามึงจะกรุ๊ปใครให้ทำอะไรอย่างหนึ่งอย่างเดียวเนี่ยแม่งยาก
ครับ ครับ ครับ
บางทีมึงจะไม่รู้เลยว่าอีดอกหมีเนยฮิตได้ยังไง
หมีเนย
ในภาพรวมเนี่ยเราอาจจะทำให้
อันหนึ่งอันเดียวกัน
ประเทศเป็นหนึ่งอันเดียวกันมันไม่ได้
ครับ
แต่สิ่งหนึ่งคือต้องให้ความชัดเจนในแต่ละกลุ่มเนี่ยแต่ละกลุ่มเหมือนแฟนคลับของมึงอ่ะ
ครับผม
มึงก็ชัดของมึงของมึงอะไรเงี้ย
ครับ
แล้ววันหนึ่งแต่ละกลุ่มจับมือกันทำภารกิจอะไรสักอย่างมันไม่ใช่ว่ามึงสามารถทำภารกิจเดียวแล้วแม่งกลุ่มไม่มึงต้องร่วมมือกันทุกคนถ้าเกิดมึงจะเอาแบบ mainstream หรือ mass แบบ
อ่า
ครับ
เพราะฉะนั้นมันคือการร่วมมือแต่มึงก็รู้อีประเทศเนี่ยร่วมมือกันไม่ได้
อ่า
แต่ละตัวเก่งหมดเลย ไอ้นี่ก็เก่งกูก็เก่งกูเก่งกว่ามึงเก่ง
มันก็เลยไม่รู้
เออ
มึงร่วมมือกันไม่ได้
ก็เลยไม่รู้จะเลือกหนังอะไรมา
แต่ละ คือมันทำอะไรที่มันเป็นกลุ่มเป็นก้อน เหมือนสมัยก่อนไม่ได้แล้ว
อืม
ครับ
อันนั้นเวลาทำก็คือ มันต้องมีตัวอะไรยึดหลักสักอย่างที่เป็นตัวกลางที่ทุกคนแม่งสัมผัสได้ตอนนี้ไอ้แค่ศาสนามึงยังยึดไม่ได้เลย
อ่าอ่า
เข้าใจป่ะมึงบอกว่าเฮ้ยเอาประเทศไทยเอาพุทธยึดเป็นหลักไอ้สัตว์มุสลิมก็ขวางไอ้พวกไม่มีศาสนาบอกกูไม่มีศาสนา
อ่า
มึงเอาอะไรยึดอ่ะเอาอะไร
ตอนนี้มันไร้ทิศทางอะ
มึงคิดว่าโลกนี้เอาอะไรวัดอ่ะ
อ่า
พอทุกคนแม่งแบบมีความเป็นปัจเจกมีความคิดส่วนตัวนี่คือความแตกแยกกันแบบ ไม่เป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน
ครับ
เมื่อก่อนมันยังมีแฟชั่นเดี๋ยวนี้มึงแฟชั่นมีอะไร
อืม
อ่า
ไม่มีเดี๋ยวนี้ไม่มีแฟชั่นแล้วมึงแต่งอะไรก็ได้
ใช่
กูแต่งอะไรก็ได้เพราะฉะนั้นเวลาเนี่ยเราถึงอยู่ถึงยุคของคำว่าปัจเจกนิยมอ่ะ
อ่า ปัจเจกเนี่ยอ่า
เพราะฉะนั้นเวลาจะมาทำเพื่อมวลชนนิยมเนี่ยกูว่าแม่งยาก
อ่า
อ่า
แม่งยากอย่างเดียวก็คือที่เป็นอยู่ตอนนี้ที่เขาจะทำคือสำหรับคนไทยเนี่ยยากแต่ว่า
ครับ
มันถึงกรุ๊ปไอ้พวกคนที่ใช้ภาษาอังกฤษมันถึงได้เปรียบเพราะภาษาอังกฤษแม่งเป็นภาษาที่สองของโลก
ครับ
ภาษาไทยไม่ใช่ภาษาที่สอง
อ่า
เรื่องภาษาแม่งก็เริ่มเข้ามาเกี่ยวมึงทำอะไรเป็นภาษาอังกฤษตลาดมันกว้าง
ครับ
ครับ
แต่เวลามึงพูดภาษาไทยมันอยู่เท่านี้
อ่า
อ่า
เต็มที่มึงพีคสุดแล้วไปไหนรู้ป่ะมึงหาย
อ่า
อ่า
นี่คือลูปที่จะเกิดขึ้นมึงสังเกตดูเลย
ครับ
ทุกคนขึ้นนักร้องนักแสดงขึ้น
ขึ้นปุ๊บหายเลยขึ้นปุ๊บหาย
หาย ขึ้น ขึ้นหาย
อืม
อ่า
เพราะอะไรเพราะมันตลาดเล็ก
อ่า
มันหายเร็วแล้วตอนนี้ไม่ใช่ขึ้นแล้วหายนะขึ้นก็ยาก
ครับ
อ่า
เพราะว่าปริมาณที่จะ support มึงอ่ะมันถูกแบ่งเป็น ไปให้หมีเนยนู่นไป
อ่า
LGBT กรุ๊ปไปให้ซีรีส์วายไปให้
อ่า อ่าไปให้หลายๆกลุ่มที่
มันแบ่งแยกอ่ะ
ครับครับ
อย่างนี้ถามพี่ต้อมเลยเนี่ยตอนนี้หมายถึงโลกมันหมุนเร็วมากนะครับมาถึงยุคที่แบบว่า AI เนี่ยในมุมมองของพี่ต้อมนะครับกับภาพยนตร์นะครับ AI นี่มีผลกระทบหรือมีผลดี มีมุมมองอะไรพี่ต้อม
โอ้ยผมดีเลยผลดีกับพี่
อ่าฮะ
เพราะว่าหนึ่งคือ AI มันแค่เครื่องมือ
ครับ
สำหรับงาน create
ครับ
งาน creative งานเอางี้งานเขียนบทอะ
ฮะ
AI แม่งวิจารณ์ได้วิเคราะห์ได้ทั้งหมดแต่มันเขียนแบบมีความรู้สึกของมนุษย์ไม่ได้
อ่า
อ่า
มันใช้วิธีประมวลผล
อ่า
แต่ถ้าสั่งให้มันทำอยู่นี่ได้พอมี AI พี่สามารถเขียนบทเสร็จภายในอาทิตย์2อาทิตย์
จากปกติ
ได้แต่ถ้าสั่งให้มันเอ้ยมึงเขียนบทเจ๋งๆให้กูเรื่องนึงมันทำไม่ได้
ไม่ทำไม่ได้ทำไม่ได้ทำไม่ได้อ่า
อ่า
แต่ถ้าเราสั่งมันมันเป็นเครื่องมือที่ดีมากถ้ามึงใช้เป็น
ครับ
แม่งแค่ถูกในงานที่ข้อมูลในงานที่ใช้สมองในงานที่ใช้ Data อย่างพวกข้อมูลตัวเลขอะไรพวกนี้มึงสู้มันไม่ได้
อ่า
อ่า
แต่งานครีเอทีฟมันยังสู้มึงไม่ได้
อ่า
อ่าความคิดสร้างสรรค์ก็ยังต้องเป็นมนุษย์อยู่
เพราะ มันจะประมวลผลโดยสิ่งที่มีมา
อ่า
ครับ
ในอินเทอร์เน็ตในข้อมูลทุกอย่างแต่ว่าอารมณ์มนุษย์อ่ะ
ครับ
อ่า
กูรักมึงแต่กูตบมึงเนี่ยมันไม่เข้าใจ
อ่า
อ่า
เข้าใจไหม
เข้าใจ
โอ้เห็นภาพ
แต่นี่คือ
มัน
เห็นภาพ
วัน
เออ
เห็นภาพ
นั้นนี่คือหนังวันนั้นกูไม่เดือดร้อนเพราะ
ก็ใช้มันให้เป็น
กูทำเกี่ยวกับอารมณ์ของมนุษย์
อ่า
ซึ่ง AI ไม่มี
อืม
แต่อาชีพอื่นมึงเหนื่อย
อ่า
ไอ้ที่แม่งเขียนตีบแทนมึงได้ถ่ายรูปแทนมึงได้
อ่า อ่า
ปลอมอะไรทั้งหมดได้หมด
เออ
อ่า
แต่เรื่องเขียนบทกูยัง control มันได้และมันไม่สามารถสู้อะไรกูได้
อ่า
อ่า
ตอนนี้ยังใช้มันอยู่ใช้แม่งเป็นวัวเป็นควายเลย
พี่ก็ใช้
อ่า
อ่า
แม่งไม่บ่นด้วยกูโอ้ยเข้าทางกูเลย
อ่า <laughs>
วิเคราะห์อยู่นี้
อ่า
อ่า
หนึ่งวิเคราะห์อีกวิเคราะห์จนแม่งนึกออกไหมบท
อ่า
นิ่งอ่ะ
ครับ
อันนั้นคือซึ่งแต่ใครเป็นคนสั่งกูไง
อืม อ่
อ่า
ถ้าไม่มีกูแม่งไม่มีทางบทออกมาได้ดีหรอก
า อ่
อ่
เพราะกูลอ
า
า
งให้มึงเขียนแล้วมึงเขียนไม่ได้
อ่า
อ่า
ความซับซ้อนของมนุษย์อารมณ์ของมนุษย์มันละเอียดกว่า
ครับ
และไม่มีเหตุผล
อ่า
ไอ้เหี้ยนี่เขียนทุกอย่างมีเหตุผลหมด
อ่า
logic ถูกต้องหมดไอ้
อ่า
อ่า
สัตว์หนังไม่มีเหตุผล
หนังไม่มีเหตุผลเลย
ม
มันอยู่ที่อารมณ์
นุษย์เป็นบุคคลที่ไม่มีเหตุผลขึ้นอยู่กับอารมณ์
อ่า
ใช่
กูรักมึงแต่กูอยากจะตบมึงทำไม เข้าใจป่ะ
เออเออจริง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 เห็นว่า
กูเกลียดมึงแต่กูต้องแต่งงานกับมึงอ่ะมึงไม่เข้าใจหรอก
เออ
กูอยากได้เงินมึงอ่ะมันไม่เข้าใจเนี่ย
อ่าอ่า
พวกนี้ก็จะประมวลแบบหนึ่ง
อ่า
ในลักษณะนั้นเพราะนั้นเขาเรียกมันเป็นอุปกรณ์ที่มีทรงพลังมากสำหรับพี่
ครับ
แต่มันเป็นอาวุธร้ายสำหรับแรงงานคนอื่น
อ่า
บัญชีคนทำบัญชีมันไม่ต้องการเลยนะ
ครับ
ครีเอทีฟพวกเอเจนซี่หาเหวเหี้ยนี่แม่งทำได้หมด
อ่า
วิเคราะห์การตลาดวิมึงไม่ต้องจ้างใครแล้วไอ้มีไอ้เหี้ย AI
ใช่จบเลย
AI ให้
จบเลยจบเลยจบเลยจบ
แต่บทมึงทำไม่ได้
อยู่ในยุคนี้ก็กังวล
ใช่ทุกคนต้องกังวล
ใช่
แต่กูไม่กังวลกูเป็นอาชีพเดียวที่ กูเจ๋งกว่า
อ่า
เพราะกูเหนือกว่าเพราะกูรู้ว่ามึงเขียนไม่ได้
ฮะ
90 หน้ากูบอกมึงเขียน 90 หน้าเอาบทเจ๋งๆออกมาแม่งเขียนไม่เขียนออกมา
เขียนไม่ได้
แต่ทุเรศสัตว์
เขียนได้แต่แบบไม่ใช่
เพราะมันทำงานตามสั่งถ้าสั่งแค่นี้มึงเขียนเจ๋งๆมาดิคนสั่งที่แบบเฮ้ยมึงต้องนี้บทองค์หนึ่งอย่างนั้นอย่างนี้แต่ถ้ามึงคิดได้ขนาดนั้นน่ะมันก็จะกลายเป็นเราไง
ครับ
ไม่ใช่มัน
อ่า
แล้วในมุมมองของนักแสดงครับพี่ต้อมที่เดี๋ยวนี้มันแบบ generate วิดีโอมาแบบเป็นหน้าตาแบบนู้นนี้นั่นได้อย่างเงี้ย
ในวันหนึ่งนักแสดงจะหมดไปถ้าเกิดอย่างเงี้ยอันเนี้ยนักแสดงก็เหนื่อย
ครับ
อันเนี้ยสมมติกูบอกว่ากูเขียนบทมาแล้ว
ครับ
เขียนบทกูได้บทของกูแล้วอ่ะ AI มึงสร้างนักแสดงคนเนี้ยพูดตาม dialogue จบเลย
อืม
ทำไมกูต้องถ่ายอ่ะ
เออ
กูบอกว่าไอ้เหี้ยต่อไปนักแสดงก็ชิบหายก็มันเป็นภาพเหมือนกันน่ะ
เออ
กูบอกว่า
ไม่ต้องไป casting ด้วย
แม่งพังหมดทุกอย่างไอ้มึงไม่เล่นใช่ไหม กูสร้างมึงสร้างตัวละครที่หน้านี้แล้วพูด dialogue นี้
อ่า
แล้วแก้ไอ้มึงพูดออกอารมณ์เยอะไปลดน้อยลงมันทำได้หมดมึงไม่ต้องง้อดาราแล้ว AI มึงเขียนเนี่ยฉากนี้เท่านี้มุมกล้องอย่างนี้เสร็จเลย
อ่า
เสร็จเลย
ตอนเนี้ยที่พี่ต้อมเห็นอยู่อ่ะคืออาชีพที่รอดอยู่นะตอนเนี้ยก็คืออาชีพที่ ใช้อารมณ์
อ่า
อ่า
ถามนิดนึงนะพี่ถ้าพี่ไม่ได้เป็นผู้กำกับแบบนี้พี่ว่าพี่จะทำอาชีพอะไรพี่ถ้าไม่ได้เป็นผู้กำกับ
พี่เป็นคนเขียนการ์ตูนพี่เป็นเด็ก
อ่า
เด็กเลย
ใช่พี่จึงชอบวาดการ์ตูนเรียนศิลปากรพี่ก็วาดการ์ตูนพี่ก็ทำแอนิเมชัน
เขาวาดการ์ตูน
วาดการ์ตูนแล้วคราวนี้แม่งง่ายมากเนื้อไหม
อ่า
เดี๋ยวมีหนังการ์ตูนคราวนี้กูวาดเองกูไม่ต้องง้อนักแสดงไง
อ่า
แล้วกูมีก็ยังเป็นผู้กำกับอยู่แต่เผอิญกูไม่ง้อใครแล้วไง
ครับ
กูเขียนการ์ตูนขึ้นมาเองคราวนี้กูไม่ได้เขียนด้วย
อ่า
กูสั่งให้มึงเขียนการ์ตูนเอาสไตล์นี้แม่งทำได้หมด
ก็ยังใช้ AI อยู่
ก็ใช้ดิไอ้มึงจะไปเขียนเองทำไม มันเขียนได้ดีกว่ามึง
เออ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 
ใช่ปะล่ะ
เออก็ต้องตามยุคตามสมัย
สุดท้ายแล้วแต่ story แม่งคือเรื่องที่สำคัญที่สุดคือมึง story ใครเป็นคนสร้างเรื่องเรื่องอ่ะเป็นสิ่งที่แม่งเอามึงลงยากแต่เรื่องอื่นแม่งเอามึงลงทุกเรื่อง
อ่า
และที่สำคัญผมว่าไอ้ที่น่ากลัวที่สุดกลุ่มเปราะบางที่สุดคือเด็กสมัยเนี้ยพี่ที่ใช้ AI ทำการบ้านเนี่ยในอนาคตนี่ผมว่ามีสิทธิ์ต้องเหมือนต้องเช่าสมองใช้รายเดือนนะฮะ
ไม่ได้มันเกมมันจะต้องเปลี่ยน
อืม
คืออาชีพของนักเรียนมึงต้องหมดไปพวก AI มันก็จะทำมาแทนที่เพราะฉะนั้นเด็กเนี่ยเวลามึงใช้ AI มึงก็ไม่มีงานทำอยู่แล้ว
ครับ
อ่า
มันแค่ข้อสอบมันแค่อะไรนี้มันใช้ได้อยู่แล้ว
อ่า
ครับ
แต่ in the future มึงต้องหาอาชีพใหม่ที่ AI ทำไม่ได้
อืม
เช่นปลูกผักขาย
อ่า
ขายก๋วยเตี๋ยวชายสี่หมี่เกี๊ยว
อ่า อ่า
อ่า
อ่าอ่าต้องเป็นอาชีพ
เข้าใจป่ะ
เออ
มึงต้องออกมาอย่างนี้
พวกนี้
เออ
แล้วทำไงมึงจะขายมึงต้องใช้แรงงาน
ครับ
แต่มึงใช้แรงงานยังไงให้เป็น
ครับ
ธุรกิจที่อะไรนะส่งพวกแก๊ปพวกอะไรเนี่ย
ครับ
AI ขับมอเตอร์ไซค์มึงได้
อ่
ครับ
แน่นอนมี
อ่
า
โดรน
อ่
า
แน่นอนมีโดรน
า อ่าต้องมีโดรนมีโด
อ่า
แต่โดรนเนี่ยไม่ได้ถูกกว่าไอ้
รน ไอ้มอไซค์
อ่า
แต่แน่นอนเมื่ออินอนาคตแม่งอาจจะใช้โดรนส่งหมด
ครับ
อ่า
อ่าแต่ก็ต้องมีพวกช่างซ่อมโดรนก็ยังดูได้อีก
เพราะฉะนั้น คือถูกแต่มันก็น้อยแต่ว่าแน่นอนแกร็บก็จะหมดไปเมื่อโดรนเมื่อเทคโนโลยีนี้
เออว่ะพี่
แกร็บมึงก็ต้อง
เออว่ะพี่
ทำอย่างอื่น
เออว่ะเออ
ก็ไปปลูกผักไงจนเมื่อไหร่ที่เขาไม่เอามึงปลูกผักมึงก็ต้องหาอย่างอื่นทำ
อ่า
มาเขียนบทอย่างกูไง
อ่า
อ่า
เออเออเออ
มีเปิดรับลูกศิษย์อะไรอย่างเงี้ยไหม
พี่ไม่เคยรับลูก
อืม
พี่มองว่าเรื่องพวกนี้ มันสอนกันไม่ได้
ครับ
ไอ้เหี้ยเวลามึงไม่มี passion
ครับ
มึงทำไม่ได้
อ่า
เวลามึงมี passion มึงไม่ต้องการใครสอน
อ่
ครับ
เย็ดแม่ตรัสรู้ชอบได้ด้วยตัวเองเป็นงานของพระพุทธเจ้า
า ถูกถูกถูก
อ่า
อ่า
สอนไม่ได้
อ่าฮะอ่าฮะ
สอนไม่ได้มันไม่ใช่งานอย่างที่แบบสอนพระธรรมแล้วตรัสรู้เป็นอรหันต์ไม่ใช่
อ่
ครับ
มันเป็นงานอย่างพระพุทธเจ้า
า
ครับ
มึงต้องรู้ตัวเองเท่านั้นแล้วพี่เลยไม่สอนใครแล้วก็พี่ก็ไม่ฟังใครด้วย
ครับ อืม
อืม
ค้นเอา
อืม
สามารถแน่นอนอ่ะ มันยากไหมอ๋อมันยากแน่นอนแต่ถ้ามึงเข้าถึงงั้นมึงก็บรรลุนี่คืออะไรมึงอาจจะไม่ยึดติดกับเงินเลย
ครับ
อ่า
แต่ถ้ามึงยึดติดกับเงินเมื่อไหร่มึงมีปัญหาเพราะอะไรเพราะ AI ทำแทนมึงได้เด็กรุ่นใหม่จะต้องโตแล้วต้องคิดว่ามึงโตเพื่ออะไร
อ่า
อ๋อ
โตมาเพื่อทำงานหาเงินมึงจะหาเงินยังไงในเมื่อ มึงถูกเทคทุกอย่างเป็น
ครับ
ไอ้นี่หมด
อืม
เข้าใจปะโลกมันจะเปลี่ยนไป
ครับ
มันต้องเปลี่ยนโดยขนบแบบเนี้ย รุ่นลูกพี่แม่งไม่ต้องเดือดร้อนว่าอะไรพ่อสร้างไว้ให้แม่สร้างไว้ให้
อ่า
ครับครับครับ
ต่อไปมึงทำอะไรไม่ได้มันก็ต้องมีวิธีคิดไอ้คนโง่ก็ตายอ่ะ ก็หาอดแดกหาแดกแล้วก็ทำเหี้ยอะไรไม่ได้ก็ไปปล้นเขาอันนี้ก็เป็นเรื่องปกติ
ครับ อ่า
ทางเอาตัวรอดมันมีทุกทาง
ครับ
มันอยู่ที่ว่าความพึงพอใจในการเอาตัวรอดมันอยู่ตรงไหนบางคนมีเงิน30 บาทก็พอแต่บาง
ครับ
อ่า
คนมีเงิน3 ล้านไม่พอ
อ่า
ครับ
มันแม่งแล้วแต่คนจริงๆ
อ่า
แล้วแต่ เขาเรียกความประสบความสำเร็จในชีวิตเนี่ยแม่งไม่ได้ขึ้นอยู่จำนวนเงินเว้ย
ครับ
แม่งขึ้นอยู่ความพึงพอใจของมึงว่ามึงต้องการอะไรกันแน่ซึ่งกว่าจะถึงวันที่มึงจะรู้ว่ามึงต้องการอะไรกันแน่เนี่ยทุกคนแม่งมีทางไปของตัวเอง
อ่า
ครับ
แล้วตอนนี้พี่ต้อมเจอความพึงพอใจพี่ต้อมไหมครับ
กูทำไปวันวันวันต่อวันไม่ได้คิดไปไกลวันนี้ทำแค่นี้
ครับ
หวังผลไหมหวังผลแต่ทำได้แค่นี้ก็คือทำแค่นี้
ครับ ครับ
ไม่ได้เดือดร้อนอยากได้อะไรซื้อผ่อนไปไม่มีเงินสดก็ผ่อนไป
ครับ
ผ่อนไม่ไหวก็ให้เขายึด
อ่า
อ่า
ง่าย
ไม่ใช่ไม่มีอะไรเป็นของมึง
<laughs> ขอเลยขอเลย
มึง
จริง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 
อ้าว แล้วมึงเลยมีพี่เลยมีทุกอย่างไง
อืมอืม
ที่อยากได้แต่ไม่มีอะไรเป็นของมึงหรอกผ่อนหมดไม่ยังว่ายังไม่เป็นของมึงอ้าวแต่กูได้ใช้อ่ะ
ๆอ่า
เออได้ใช้ไปแล้วอ่า
กูได้ใช้อ่ะ
อ่า
หมายความว่าไงแล้วมึงเป็นเจ้าของมึงได้ใช้ไหมไม่ได้ใช้เพราะมึงรอเก็บเงิน
อ่า
อ่า
เป็นเจ้าของมึงไปยึดติดกับคำว่าเจ้าของอ่ะ
ครับ
มึงลืมไปว่าบนโลกนี้ไม่มีอะไรเป็นของของมึง
เออ
เออ
แม้แต่ชื่อมึงร่างกายของมึง
อ่า
มึงตายไปชาติหน้ามึงก็จำทรงนี้ไม่ได้
ไม่ได้แล้ว
เออ
คนเราเกิดมาเพื่ออะไรเพื่อตาย มึงอย่าคิดมากคนเราเลือกเกิดไม่ได้
ครับ
วางแผนดีๆว่ามึงจะตายยังไง
อ่า
เออจริงเหรอ
จะตายให้โลกจำหรือให้มึงจ
ครับ
อ่า
ำชีวิตมึงขึ้นอยู่กับโลกหรือกับตัวเอง
อ๋อโอ้โห เปิดโลกเลย
อ่ะ
พี่เลือกยังไง
ก็ ตายโดยไม่มีความทรงจำเหี้ยเลย
เขาเรียกตายแบบนี้ตายกูจะตายไม่ตายก็เรื่องของกู
เออ
เวลามันคิดได้อย่างนี้สบาย
ครับครับ
ไม่ต้องจดจำกูหรอกแม่งเดี๋ยวก็ลืมยัดแม่
เออเออ
อ่า
กูไม่มีตัวตน
แต่ที่ต้องจำก็คือภาพยนตร์ที่จะเกิดขึ้นบนเกาะช้างอันนี้พอจะไกด์นิดนึงนะครับมันเป็นแบบแนวไหนอะไรยังไง
เป็นหนังผี
ไม่ทางผี
เป็นหนังภาษาอังกฤษเรื่องแรกของพี่
อ่า
เป็น เขียนบทเป็นภาษาอังกฤษแล้วใช้เงินจากฮอลลีวูด
อ่า
ว้าว
เดิมไม่ได้ไม่ใช่หนังไทย
ครับ
ไม่ใช่
แล้วจะมี location ที่นี่ไหมฮะวราปุระ
แต่ว่า มีดิ
ต้องมี
ให้น้องมันหน่อยน้องมันขอ
อ่า <laughs> พี่โอ๊ตพี่โอ๊ตพี่โอ๊ต
บทข่มขืนนางเอกไงมันก็ขอ อย่าบอกกูบอกว่าบทข่มขืน
<laughs>
ถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายรูป
นางเอกไม่ได้พุ่มกับเขาจองพุ่มกับเขาจอง
อ่า พี่โอ๊ตพี่โอ๊ตพี่โอ๊ต
มึงก็เล่นเป็นเจ้าของเนี่ยที่นี่แค่นั้นเอง
เออ
เออ
แล้วหน้าอย่างนี้พี่ต้อมมอง
โปรโมท
character เล่นเล่นตรงบทไหนเนี่ยพี่นิกกี้เนี่ย
ไม่ใช่คนดีเท่าไหร่ มันมีความเหี้ยซ่อนอยู่
<laughs> อ่าอ่าต้องมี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  เออ
พูดตรงไปไหม
ตรงเลยดีเลยพี่ชัดเจน
แล้วอย่างผมอะพี่
เป็นคนไม่มีพิษไม่มีภัย
อ่า
อ๋อ ขาด
เป็นคนไม่มีพิษไม่มีภัย
อ่า
อ่า
คนคุยกับเขาก็จะเชื่อใจได้
อ่า
แต่เนี้ยเหมาะกับการเวลา twist ไอ้เหี้ยคนแบบเนี้ย
อ่า
กลายเป็นผู้ร้าย
ตัวแสบตัวแสบ
โอ้โหแม่งหนังแม่งจะช็อกเลย
อ่า อ่ะโอเคคุยกับพี่ต้อมมาก็เยอะแล้วเดี๋ยวรบกวนเวลาพี่ต้อมฝากนิดหนึ่งแล้วกันพี่ต้อมสำหรับใครที่สนใจอยากเดินทางมาเกาะช้างมีสถานที่แนะนำท่องเที่ยวตรงไหนบ้างพี่ในฐานะที่พี่ก็ จะมีบ้านอยู่ที่นี่แล้วคนจะมาเกาะช้างต้องเที่ยวไหนพี่
เอางี้ คนที่มาเจอรายการเนี้ยนะ
ครับครับ
เราแค่บอกว่าเกาะช้างเนี่ยมันไม่เหมือนเกาะอื่น
ครับ
เพราะฉะนั้นมันอาจจะไม่ใช่เกาะที่เป็นที่หนึ่งในประเทศไทย
ครับ
แต่แม่งมีเป็นเกาะนี้เขาเรียกเป็นหนึ่งเดียวในโลกนี้เว้ยถ้ามึงไม่เคยมามึงควรมา
ครับ
เป็นที่หนึ่งไม่สำคัญกับเป็นหนึ่งเดียวไอ้
ครับ
อ่า บอกได้แค่นี้ เฮ้ย สุดยอดเลยครับตรงนี้
สถานที่ท่องเที่ยวแบบมีเจาะจงไหมฮะต้องไปที่ไหน
ที่พักอะพี่
พักกี่พักอะไรไงขาย ขายหน่อย ขายให้น้องขายให้น้องหน่อยพี่
ถ้าที่พักถ้ามึงต้องการบรรยากาศแบบ Y50 ยุคเก่าแดกเหล้าเคล้าเสียงเพลงแบบนี้
เขาเสียงขึ้น
ก็มาที่นี่
วราปุระ
วาราบุระ มีไอโอ๊ตซึ่งบอกว่าถ้ามึงมามึงบอกว่าเอ้ยพี่ต้อมแนะนำมามันจะลดให้นะ 2% 3%
พี่ต้อมเคยมาเขียนบทที่นี่ไหม
เฮ้ยมาเรื่อยๆ
อ๋อ
แต่ถ้าไม่ใช่พี่ต้อมนี่ลด 10แต่บอกมาจากพี่ต้อมลด 2 1
ลดเจ็บ พี่ต้องลด
เรียกว่านี่นะครับ
อ่ะ
เสน่ห์ของเกาะช้าง
ใช่นะ
ขนาดระดับผู้ที่อยู่เหนือ AI ยังต้องเลือกมาที่นี่
คือ หนังที่พี่จะทำก็จะเห็นแต่บรรยากาศพี่จะถ่ายหน้าฝน
อุ้ย
เราเรียก Rain Forest ที่เนี่ยแม่ง
ครับ
ป่าฝน
เก๋ แม่งมีเสน่ห์
เออ
กูบอกเลยถ่ายมาแล้วแม่งฉากเอากันนี่นะมันต้องก็ไม่เห็นไหมหนังไทยสมัยโบราณเนี่ยจะกันทีแม่งต้องฝนตก
บางที อ่ะ
โอ้ยสัตว์
ใช่
ท่ามกลางนา
หนังเรื่องนี้กันทุกฉาก
โอ้โห
แม่งเพราะฝนตกตลอด ก็ลืมบอกไปหนังเรท X
เล่นเองด้วย
เรท X 20 บวกไอสัตว์เด็กดูไม่ได้
โอ
เหรอ
้
หาดูได้ตามเทศกาลนั่นแหละ
สำหรับใครที่ใช่ฮะชื่นชอบผลงานของพี่ต้อมยุทธเลิศนะฮะก็ฝากติดตามด้วยแล้วกันนะฮะแล้วก็วันนี้ครับต้องขอขอบคุณพี่ต้อมยุทธเลิศมากๆครับวันนี้โอ้โหมาร่วมพูดคุยกับเราจิ๊กโก๋กิโลเดียวครับก็หวังไปอย่างที่ว่านะฮะใครที่มาเที่ยวเกาะช้างนะฮะก็อาจจะมีโอกาสได้เจอพี่ต้อมในอนาคต
พี่มาเรื่อยๆพี่มาเรื่อยๆ
เดี๋ยวช่วงนี้เราไปพักผ่อนกันสักครู่นะฮะเดี๋ยวกลับมาพบกันใหม่ในช่วงหน้าครับ
ครับผม เป็นเกียรติมากครับ
ขอบคุณครับพี่ต้อมครับผมครับ